มือเดียวอ่ะ
โดน
ตื่น
ขอ
ฮะ
ถอดแว่นยิงได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมบอลนะครับผมยินดีต้อนรับ สวัสดีครับผมบอลนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะอะไร ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ball2play ด้วยนะครับผมวันนี้ฮะผมไปเจอของในอินเทอร์เน็ตมาอีกแล้วครับทุกคนรอบนี้มันไม่ได้ผ่านหน้าเฟซผมบ่อยๆแต่ว่านะครับผมคิดถึงสมัยเด็กนะฮะตอนที่แบบว่ามีงานวัดให้ได้เล่นกันเยอะๆนะครับผมทุกๆคนลองทายดูครับมันคืออะไร สมมติว่ายังไม่เห็นภาพปกกับชื่อคลิปทุกๆคนคิดว่ามันคืออะไรครับ ใช่ครับทุกคนมันคือปืนจุกน้ำปลาเก่งมากครับทุกคน เกมเคยเล่นนะ
ไม่เคยครับ
ฮะไม่เคยไปงานวัดเหรอ
ไม่เคย ไม่เคยยิงแล้วได้เลย
อ๋อไม่เคยยิงก็ได้ โอ้โหแกะมานี่ก็เจอตุ๊กตาเลยอะเจ๋งตรงที่ขายแบบครบเซตอะตุ๊กตาครับผม เฮ้ย เฮ้ย พูดถึงขนาดนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะเล็กกว่างานวัดนิดนึง วันนี้มันมีจุกมาให้เดี๋ยวลองยิงดูเกมลองหันไปที่ ลูกบาส ผมแม่นมากนะทุกคนนี่ เกมเห็นแก้วที่อยู่ข้างบนนะ
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าผมแม่นมากนะครับทุกคนผมน่าจะเป็นมือหนึ่งของปืนจุกน้ำปลานะครับวันนี้เราจะมาเล่นยิงตุ๊กตาย้อนอดีตงานวัดในบ้านพร้อมแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ะไม่มีไอ้นี่ว่ะเกมเราไม่มีแบบไม่รู้จะวางตุ๊กตาแล้วก็ไปยิงตรงไหนอ่ะ
เราต้องทำใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องทำโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะยิงตุ๊กตาขอไปซื้ออุปกรณ์มาทำชั้นวางที่ยิงตุ๊กตาก่อน ตอนนี้เราก็มา ซื้อของทำชั้นวางตุ๊กตาเลือกอยู่นานมากว่าจะใช้อะไรเพราะมันแพงเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวให้เอสทำอ่ะกลับบ้านกัน โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วซากยังอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีกระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งคือแบบมีชั้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับทุกคนนี่ฮะเรียบร้อยฐานตั้งตุ๊กตาเขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไรไม่รู้อะแต่ตุ๊กตางานวัดเถอะอันนี้ตัดเตรียมไฟให้เหมือนกับงานวัดที่สุดละ
ผมต้องพูดก่อนเลยว่าผมแม่นมากอะไร
ดูดวงให้หน่อยดิได้ข่าวว่าแม่น
ยิงปืนแม่น ยิงอัดหน้าตรงนี้ยิ่งแม่นเลย ตุ๊กตาทั้งหมดนะฮะมันจะมีอยู่ทั้งหมด24ตัว เดี๋ยวเราจะมีกระสุนให้24นัดวัดความแม่นกันไปเลยเอาว่านัดละตัวถ้าพลาดก็พลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันซึ่งคนแรกที่จะไปเล่นก็คือน้องนท น้องนทพร้อมมากดูหน้าเลยเห็นนะ
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมเลย
24 นัดคิดว่าจะยิงโดนกี่ตัว
5 ตัว 5 ตัวนี่คือต้องโดนแน่ทุกครั้งที่ยกปืนขึ้นมานึกถึงตอนที่ไปยิงปืนจริงอะ ปืนอันไหนวะที่มันทาบหน้าอันนี้แหละแล้วก็อย่างเงี้ยปึ้งโคตรเจ็บเลย
โอเคพร้อมมา เริ่ม สวย
มันสูงอะมันสูงอะ
สวยพี่สวย เฮ้ยสวยสวย
ไม่โดนอะไรเลย
สวย
ปืนลั่น
สวยไม่สวย
ปืนลั่น
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
รู้ละ
ไม่เลย
ไม่ได้เลงแต่ลงไปแล้ว
ปืนลั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยัง
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนโดน
โดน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 ตุ๊กตาตัวสีแดงที่มันหันหน้าไปหาสุ
นี่นะเหรอ
นับดิหนึ่งตัวต่อหนึ่งนัดไม่ใช่เหรอ
หนึ่งตัวหนึ่งนัดมันไม่หล่นอ่ะข้างบนอ่ะ
หนูเป็นผู้หญิงนะหนูเป็นผู้หญิงนะ
ได้ได้ได้
โอ้โห
เดี๋ยวเอาออกให้เดี๋ยวมันจะไปยิงซ้ำให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงโดนยิงโดนยิงโดน
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยโดนโดนด้วยโดนโดน
มือเดียวอ่ะ โดน ดีใจเกินไปป่ะวะ
ไปงานมันยังไม่ยิงขนาดนี้ เดี๋ยว
มา
มันไม่ใช่อะไรนะ
กดตูดติด
เราอะกดดัน
combo
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราอะกดดันอย่ายิงเยอะ
เฮ้ยเรามีตัวแล้ว เฉียวหัวเฉียวหัว ล้มไปแล้วครับผมล้มไปแล้วเดี๋ยวจะกวาดแถวนี้ให้หมดเลย
เฮ้ย
โดนนะครับโดนนะครับ
เฮ้ย
โดนนะครับ
เฮ้ย
โล่งๆ สวยครับสวยไม่สวย เหนื่อยใช่
สวยมากอะ
เฮ้ยมันไม่ได้หรอก
เขายังชั่ว
เมื่อกี้ใครเป่ามนอะไรใส่หรือเปล่า
เดี๋ยวต่อไปเกมจัดไปครับ โอ้ดูมันยื่น ดูมันยื่น
เต็มขอบเลยเต็มขอบเลยสุดยอดมาก
รถเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย
คุณบูลลี่แล้วครับ
ชมเนี่ยขอบเล็กนิดเดียวก็ยิงโดนละ
ลูกแรกผมต่อให้ก่อน
อ๋อ
ไอ้
นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง โป๊ะ
เอ้ย
ข้างบนบ้าง
เออข้างบนจริงด้วย
ลูกสาม นี่ไง
เฮ้ย สุดยอด
เอาละ
เฮ้ย
เกมยังไงก็ได้อย่าน้อยกว่า12นะ
เฮ้ยโดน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 
เฮ้ย โดนโดนโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องแบบต่อเนื่องครับคอมโบ
เฮ้ย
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 เฮ้ยได้ไงเนี่ย
เอายัง ลั่นเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอด
มันไม่มีตัวยิงทำไมอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ได้เวลาแล้ว ห้ามไม่ตาย
โอ้ โอ้โดนด้วยโดนด้วย
ไหนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ ปลา
เฮ้ย
มะนาว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยย่อ
เฮ้ย
โดนว่าโดนว่า
15 ตัว
15 ตัว
ตาของเฮดละ เอ้
เฮ้
ย
ยสุดยอดนัดแรก
เอ้
เฮ้
ย
ย
เดี๋ยวมะนาวไปแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเก็บแถวบนว่ะ
ยอดอ่ะ
เออ
เฮ้ย
นี่แบบไล่ทีละตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแบบไล่เก็บอ่ะ
สุดยอด
เฮ้ย
คนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
ยอด เฮ้ย เฮ้ย
Headshot
โอ้โห
อันนี้วัดระยะ
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
ลั่น
ลั่น
อันนี้ลั่นอันนี้ลั่น
อันนี้ลั่น
ปัง
อุ้ยปั๊มไปอ่ะ
แล้วคุณจะเหลือไว้ทำไมตัวนึง คุณนั่งเก็บมาตั้งนานคุณจะเหลือไว้ทำไมตัวนึง
เคยบอกสองนัดมันไม่โดน
เฮ้ย
นี่ไง
แล้วล่ะอันนั้นมุมอับแล้วล่ะ
ใช่ภูมิอับ เนี่ย
แหม
นะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าวัดระยะ เนี่ย
เฮ้ย
เอาออก อุ้ยเฮียได้เท่าไหร่นะเฮียได้เกินหนูแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮียขอแถวล่างแถวล่างไม่มีใครเล่นเลย
ฮะ มันจะหมดแถวแล้วนะ
เหลือกี่นัดเนี่ยสองนัดสองนัดก็สองตัวบนไง
แบบ
อือหือ โอ้โห
โอ้โห
ขาดอีกแถวหนึ่ง
18
18เหรอ ยิงเฮียไล่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไล่สวน
ขอข้างล่างขึ้นข้างบนได้ไหมไล่สวนเนี่ย
ข้างล่างขึ้นข้างบนเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไปหนึ่งครับ
เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไปละหนึ่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันทำได้ไงเนี่ย
แตกสอง
16เมื่อกี้คิดอยู่นะหัวรวนอยู่
เฮ้
เฮ้ย
อเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะ
โอ้ยเข้าไปข้างในเลย
โต๊ะเหรอ
ตาอยู่ข้างใต้
เฮ้ย
สุดยอด
อืม
นี่คิ้วหายเลยเนี่ยเมื่อกี้
เอ๊ะทำไมมือเย็นๆคะ
ตื่นเต้น
อือหือ
โอ้โห
คือผมตื่นเต้นนะครับทุกคนผมตื่น
ขอ
ฮะ
ถอดแว่นยิงได้ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาตัวไหน
เขียวมะนาวเขียวมะนาว
เกี่ยว
ตัวบอสตัวบอส
เกี่ยวมะนาวนะ
โอเคไม่ต้องใส่แว่นละนับให้เลย
คุณหลอกลวงใช่ไหมที่ใส่แว่นอะ
คุณชี้มาคุณจะเอาตัวไหน
สีชมพูที่มันหงายท้องอยู่อะ ตรงข้างๆเขียวมะนาวอะ
ตัวไหนวะอ๋อตัวนี้เฮ้ยโอเคโอเค
นี
เฮ้ย่ สั้น100 400จริงปะเนี่ยตัวไหนคะ เฮ้ย
พอละแสบตา
เฮ้ยโดนอีกแล้วว่ะ โอ้ ขาวอันล่าง ชั้นล่างเหลือตัวหนึ่ง เฮ้ย
โอ้โหหัวเราะ
ถือเองไหมยิงด้วยแล้วถือด้วยไหม
ยิงด้วยแล้วถือด้วย
ผมแม่นนะครับทุกคนครับ
เอาจริงเลย
เอ้ย
ทำไมคุณดูสะใจขนาดนั้นครับคุณชาตินันท์ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดยิงโดนพม่าเก่งมากค่ะ เฮ้ยสุดยอด เฮ้
เรียบร้อย
ย
ผลจากการขยับแว่น
วืด
ยิงอะไรวะ
สุดยอดสุดยอดสวย เฮ้
เฮ้
โอ้โ
ย
ย
ห
เฮ้ยเมื่อกี้สวยมากลูกเมื่อกี้สวยมากจริง
เมื่อกี้ลูก มันไซโค้งอะเมื่อกี้
จริง เห็นไหมสวยหมดแล้วสวยใส่โค้งสวยปะสวย
โอ้โหเศร้าเลยว่ะ
นี่ไง
ผมก็กลัวเยอะไปก็เกรงใจพี่ๆน้องๆกันนะครับผม โอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับการยิงปืนจุกน้ำปลาสนุกมากเพื่อนๆ YouTube คนไหนที่คิดว่าแบบว่ายิงแม่นอะไรอย่างงี้ก็ลองแบบมาทักหากันได้นะฮะหรือว่าใครคิดว่าแบบยิงแม่นก็ลองมาเล่นๆกันได้มาเล่นกันได้นะครับผมมาลองดูว่าใครจะแบบแม่นกว่ากันอะไรอย่างงี้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองไป
มาเล่นด้วยกัน
search ดูได้นะหาลองดูนะครับผมปืนจุกน้ำปลาก็มีหลายเพจขายอยู่เหมือนกันปืนมันก็ค่อนข้างแรงนะฮะเวลาจะเล่นอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเผื่อแบบลูกหลาน
อย่าเล็งไปทางคน
เด็ก เล็กๆอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เวลาเล่นยังไงนะครับถ้าเกิดตรงไหนไม่มีงานวัดอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะผมจะได้แบบว่าแบบไปยิงที่
ไปบุกงานวัดอ่ะ
งานวัดเลยแบบไปโชว์ยิงอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นะเอาไปเล่นนะ จะได้ยิงเก่งๆ